ลัคนาราศีมีนช่วงที่ดาวอาทิตย์และอังคารโคจรเป็นมหาจักรนี้ถือว่าส่งผลดีต่อดวงชะตาเป็นอย่างมาก มิใช่แค่ดาวสองดวงนี้ ดาวพระศุกร์ก็เด่นพฤหัสก็ดี ในฐานะที่ลัคนาราศีมีน มีดาวประจำตัวคือดาวพฤหัสบดีในราศีธาตุน้ำ สุขุมนุ่มลึกจิตใจเยือกเย็นแต่มีปัญญา พฤหัสโคจรอยู่แม้จะเป็นประเกษตร ในภพพันธุ ก็ถือว่าได้ซึ่งเกณฑ์ที่ดีต่อดวงชะตา เรียกว่าอัมพุเกณฑ์ แล้วก็มีดาวพระศุกร์โคจรเข้ามาร่วมด้วย ได้ทั้งอัมพุเกณฑ์และอุดมเกณฑ์ นี่เรียกว่าเกณฑ์เศรษฐี อีกทั้งดาวการเงินเป็นมหาจักรเงินก้อนใหญ่ ปรากฏแก่คุณแล้วนะครับทั้งเรื่องของโชคลาภวาสนา ตำแหน่งหน้าที่การงาน ถือว่าเป็นลัคนาราศีที่เด่นที่สุดในเดือนสิงหาคมนี้ ตามวิถีการโคจรของดาว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องดูพื้นดวงชะตาดาวที่เข้ามารับเข้ามาส่งกันด้วยนะครับ มีนดาวพฤหัสบดี โคจรอยู่ที่ภพพันธุ ตำแหน่งนี้อาจจะเสียสำหรับราศีอื่นๆแต่มีนถือว่าได้ซึ่งอัมพุเกณฑ์ สุขเข้าร่วมด้วย แล้วมีพระเกศเข้ามาเสริมเทพเทวดามาร่วมอนุโมทนาในเรือนภพพันธุหมายความว่าอัมพุพลจุ่งแจ้งสี่สถาน พุทธสุขชีววานส่องสร้อย อีกจันทร์ประภัยพานรุจิเรขคุณย่อมแสดงใช่น้อย ยศนั้นถึงพญาอัมพุเกณฑ์จะบอกถึงความก้าวหน้าความสำเร็จ ตำแหน่งแห่งหนความเป็นใหญ่ที่จะเกิดขึ้น ความก้าวหน้าในชีวิตที่ยกระดับมาอีกขั้น แล้วก็ดาวพระศุกร์เมื่อเข้ามาอยู่ในภพพันธุก็จะได้ซึ่งอุดมเกณฑ์แก่ดวงชะตา แล้วก็ดาวการเงินก้อนใหญ่ ใช้ความเพียรมุมานะประสบความสำเร็จร่วมหุ้นลงทุนหรือคนที่รักเกื้อหนุน อีกทั้งเรื่องของลาภลอย การพนันการเสี่ยงโชค รักใหม่โปรเจกต์โครงการใหม่ลูกน้องลูกหลานบริวาร ก็ดีมากต่อดวงชะตา แต่ก็มีเรื่องที่จะต้องระมัดระวังประมาทไม่ได้ต้องแก้ไขเช่นเดียวกันนะครับ ดูดาวพฤหัสบดีนว่างในเดือนสิงหาคมนี้นว่างกุมลัคนาอยู่นะครับ ก็จะมีห้ากับศูนย์ ศูนย์กับห้า เห็นไหมฮะในนว่างกุมลัคแบบนี้เขาเรียกว่าดาวเป็นเกษตร จะบอกถึง คนมีคุณธรรม คนมีปัญญา คนที่ใช้ชีวิตด้วย ปัญญาเป็นตัวนำ แล้วก็ได้ผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนเกื้อหนุน และดาวพฤหัสบดีก็เป็นดาวกัมมะภาระหน้าที่การงานและพฤติกรรมการกระทำตน เมื่อมากุมลักษณ์นั่นก็หมายความว่า ความเจริญก้าวหน้าในตำแหน่งหน้าที่การงานมีมาแล้ว วันที่ สิบห้า สิงหาคมเป็นต้นไปพฤหัสบดีจะโคจรเข้ามาที่ราศีเมษ หนึ่ง มหาอุดนวางอังคารเกษตร พระเกศร่วมพฤหัสเข้าเทวีโชค นะครับ วันที่ สิบห้า สิบหก เดือนสิงหาคมเป็นต้นไป ก็นับว่าโชคลาภวาสนาส่งผลต่อดวงชะตาเต็มที่ เรื่องของการเงินล่ะ ที่บอกว่าเด่น เด่นอย่างไร ก็ดูดาวพระอังคาร อังคารเนี่ยเป็นดาวครองราศีเมษ และเป็นดาวครองราศีพิจิก เมษนี้จะพูดถึงเรื่องของการเงิน การประกอบอาชีพการงานแสวงหาทรัพย์ เงินหมุนเวียนใช้จ่ายตำแหน่งหน้าที่ แล้วก็อังคารอีกดวงหนึ่งดาวภพสุภะ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้หลักผู้ใหญ่คุณธรรมความดี ความปรารถนา ความก้าวหน้า ต่างถิ่นต่างประเทศได้หมด ถือว่าอังคารเป็นดาวที่ดีต่อชาวลัคนาราศีมีน เรียกว่าเป็นดาวที่ส่งกำลังคู่สมพลกับพฤหัสดาวตนุลักษ์ วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม โคจรเข้าสู่ราศีกันเรือนภพปัตตนิ เป็นมหาจักร มหาจักรฟักตัวขึ้นเป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันโฉงเฉง ช่างผาดโผนหนักหนาหน้ายำเกรง ยศยิ่งเพลงจึงมีให้ดีใจ ดาวโคจรแบบนี้ จะหมายถึงการได้รับภาระหน้าที่ที่ได้ รับการผลักดัน จากเจ้านายผู้บังคับบัญชา ผู้หลักผู้ใหญ่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ และความสามารถพิเศษของตัวเองด้วยจึงจะดำรงตำแหน่งนี้ได้ แล้วก็อยู่ในเรือนภพปัตตนิ ก็แปลว่าได้เกี่ยวข้องผูกพันสัญญา แต่บางคนก็เป็นดวงที่เสริมคู่ครองคนรักของตัวเองให้ประสบความสำเร็จ แต่การที่ดาวเป็นมหาจักรไม่ใช่ว่านั่งเฉยๆแล้วมันจะได้ ยิ่งถ้าคนที่มีอาทิตย์กุมลัคน์ คือคนที่เกิดราศีมีน ลัคนาก็อยู่ที่มีนเนี่ย ก็จะเกิดหกโมงถึงเจ็ดโมงครึ่งโดยประมาณ ลัคนาและอาทิตย์จะเกาะกันอยู่ อยู่นิ่งไม่ได้ ต้องเคลื่อนที่เคลื่อนไหว เพราะเสาดาวลาภะเข้ามากุมลัคน์ดาวคู่ธาตุไฟ มาเจออาทิตย์ธาตุไฟได้คู่ธาตุเสริมกำลังแก่กัน แต่อยู่ในราศีธาตุน้ำไม่ใช่ประเภทว่ารบราฆ่าฟันหวือหวากับใครแต่เป็นลักษณะของคนที่ใช้ปัญญาในการวางแผนไปนู่นมานี่ไม่หยุดไม่นิ่งอังคารเข้ายิ่งไปกันใหญ่ ไปกันใหญ่คือผลักดันให้คุณเป็นใหญ่ ต้องลงมือทำต้องเกี่ยวข้องกับบุคคลอื่นประสบความสำเร็จแล้วอังคารในฐานะที่เป็นดาวภพการเงิน ก็จะได้รับเงินทองรับผิดชอบ บางคนก็ อาจจะจำนวนมากไม่เหมือนกัน บางคนก็จะหมายถึงการได้ตำแหน่งหน้าที่ที่ยกระดับเรื่องของสถานะและเงินเดือน หรือรายได้ผลตอบแทนอันนี้แหละเรียกว่าอังคารเป็นมหาจักรในภพปัตตนิเขาทำหน้าที่อย่างนี้แล้วก็ช่วงที่เขาให้คุณต่อดวงชะตาเด่นๆเลยวันที่หนึ่งถึงสี่สิงหาคมอังคารนวาง นวางก็คือตำแหน่งนี้อยู่ที่ราศีมังกรนะครับ อังคารนวางเนี่ยเป็นมหาอุดราศีจักรมหาจักรนวางมหาอุดแล้วอยู่ภพลาภะแปลว่าได้ลาภก้อนใหญ่ เงินก้อนใหญ่ ตำแหน่งใหญ่ความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน แต่นี่คือดาวจรนะดูพื้นดวงและดาวอื่นรับอยู่ด้วยอังคารเข้ามาเล็งกับดาวคู่ศัตรู ดาวพระเสาร์เสาร์กุมลักษณ์อยู่ เสาร์เนี่ยถ้าดูเฉพาะพระเสาร์ เดือนสิงหาคมไม่ค่อยดี เสาร์คือดาวลาภะ การแสวงหารายได้ผลประโยชน์ อะไรต่างๆพวกนี้นะมากุมลักษณ์ดี แปลว่า จะมีลาภมีผลเกี่ยวข้องได้ดำเนินการได้จัดการ แต่เดือนนี้ เขาโคจรวิกลคติ พักองศาคือดาวโคจรถอยหลัง ในด้านโหราศาสตร์ท่านก็จะหมายถึงความถดถอย หมายความว่ากิจการงานที่แสวงหารายได้น่ะมันค่อนข้างจะ ถดถอยอ่อนกำลังไม่ได้ตามที่ประสงค์ ต้องถูกถอนถูกรื้อถูกตัด นวาง ช่วงต้นเดือน ยังอยู่ที่กันเลงลักอยู่ ก็หมายความว่า ตัวเองก็รับผิดชอบเต็มๆเกี่ยวข้องกับคนอื่นคู่ครองคนรักก็ทำให้เกิดทุกข์เสียหายเสียรายได้ให้เขา หรือต้องจ่ายตามสัญญาแทนที่จะได้กลับเป็นการขาดทุนปลายเดือน เสาร์ถอยหลังเข้าสู่ภพอริ ก็เดือดร้อนมีปัญหา มีหนี้มีสินมีคนไม่ถูกกันเบียดเบียนอันนี้คือเฉพาะพระเสาร์ แต่พออังคารเข้ามาอังคารจะช่วย ช่วยยังไง ช่วยให้คุณเลือก ตัด สิ่งที่เป็นปัญหาด้วยเงิน ด้วยเงินและก็ด้วยอำนาจพิเศษ อังคารเล็งกับพระเสาร์คือการเปลี่ยนแปลง การเลือกทางใดทางหนึ่ง จับปลาสองมือ เหยียบเรือสองแคมไม่ได้ อังคารก็หมายถึงการประกอบอาชีพด้วย อาชีพเก่าอาชีพใหม่หรืออะไรก็ตามที่มันเป็นปัญหาคาราคาซัง อังคารเข้ามาเล็งกับพระเสาร์คือการตัดทิ้งแบบเด็ดขาด เข้าใจนะครับ เมื่ออังคารเล็งกับพระเสาร์องศาสนิทกันที่สุด วันที่เก้าและสิบ ช่วงนี้ก็ต้องตัดให้ขาด ตัดอะไรล่ะอะใครมีฟันคุดก็ไปถอนฟัน อันนี้เรียกว่าตัดขาด ใครที่คิ้วมีปัญหาก็ไปสักคิ้ว ใครที่อยากจะศัลยกรรมก็ไปศัล เสียรายได้ แต่ก็จะมีเงินเข้ามาทำให้หน้าตาดูดีขึ้น อันนี้คือการแก้เคล็ด เสาร์กับอังคารเจอกัน แต่ขณะเดียวกันถ้าเรื่องของการประกอบอาชีพการงานแปลว่าการเสียตำแหน่งเก่าเพื่อให้ได้ตำแหน่งใหม่ จะเอาของเก่ามาด้วยไม่ได้ ต้องทิ้ง นั่นแหละคืออาการของดาว และถ้าเรื่องของความรัก อย่าจับปลาสองมือ อย่าเหยียบเรือสองแคม ตอนนี้มีเรื่องหลายเรื่องมาให้เลือก บางคนก็เลือกงาน บางคนก็เลือกความรัก บางคนก็อาจจะเป็นเรื่องคนอื่น ที่จะต้องเข้าไปช่วยจัดการ โดยเฉพาะอังคารในความหมายหนึ่งก็คือสุภะ คุณอาจจะทำหน้าที่เป็นคนไกล่เกลี่ย เป็นคนช่วยเหลือ หรือสุภะแปลว่าพ่อครูบาอาจารย์ผู้มีคุณ เมื่อมาอยู่ที่ภพปัตตนิ เลี่ยงไม่ได้ที่ตัวเองจะต้องรับผิดชอบ และค่อนข้างจะเหนื่อย สุขภาพร่างกายของผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ดี ต้องพารักษา อย่าปล่อยไว้ อังคารเล็งกับพระเสาร์ ต้องต้องของมีคม ต้องมีเรื่อง ก็ไปแก้ไขดูแลนะครับ นี่แหละดาวอังคารมหาจักร ในฐานะเป็นดาวการเงิน แต่จะประสบความสำเร็จมาก มีเงินมีทองมาก ต้องเปลี่ยนแปลงตัวเอง และถ้าเรื่องของอาชีพการงาน ก็คงต้องเลือกบางอย่าง และช่วงนี้เป็นช่วงแห่งการเรียนรู้ด้วย เมื่อดูพระฤหัสบดี ที่เป็นดาวการเงินและรายได้ นวางโคจรดีมาก เป็นเกษตรและเทวีโชคในเดือนนี้ เป็นช่วงเหมาะที่จะเรียนรู้การเทรดหุ้น การลงทุน โดยเฉพาะการเทรดหุ้นและลงทุนที่ให้ผลตอบแทนระยะยาว ความเสี่ยงน้อย แต่ถ้าใครไม่รู้เรื่องหุ้น ก็อังคารเข้ามาในภพปัตตนิก็จะหมายถึงเรื่องของความรัก เรื่องของการเกี่ยวข้องกับบุคคลอื่น เหนื่อยหน่อยเรียนรู้หน่อยจะทำให้รวย แล้วดาวประจำตัวก็ได้ซึ่งอัมพุเกณฑ์เป็นช่วงแห่งความก้าวหน้า พระศุกร์เข้าอุดมเกณฑ์อีก นี่เรียกว่าดวงเศรษฐี ในเรือนไหนภพพันธุ อันนี้ก็จะมุ่งไปเรื่องญาติเรื่องกิจการ หรือใครมีเงินมีทองจะลงไปในอสังหาริมทรัพย์ ต่อไปก็จะทำให้มั่งมีร่ำรวยเพราะอสังหาก็ได้ แล้วใครที่ลงเรื่องหุ้นค่อนข้างจะประสบความสำเร็จนะครับ ศุกร์จะย้ายเข้าเป็นราชาโชคในภพปุตตะ อันนั้นก็ดีอีก อันนั้นแปลว่ามีลาภมีผลมีโชคมีชัย ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมเป็นต้นไป ถึงประมาณวันที่ สิบห้า กันยา ดาวพระศุกร์ก็ถือว่าให้คุณต่อดวงชะตา ศุกร์คือใคร ศุกร์คือดาวภพสหัชชะเพื่อนพี่น้อง สังคม การตลาด การติดต่อ การเดินทาง สิงหาเข้าพันธุ ได้อุดมเกณฑ์ อัมพุเกณฑ์ คือเกณฑ์แห่งความก้าวหน้า ความสำเร็จ ยี่สิบเอ็ด สิงหาเข้าราชาโชคในภพปุตตะ ช่วงนี้โชคดีมาก ยาวๆไปถึงวันที่ สิบห้า กันยา ลาภผลใดได้ลาภลอย ลูกน้องลูกหลานบริวาร เกื้อหนุน อารมณ์สุนทรียะ แต่ก็ต้องระมัดระวังเรื่องความรักความปรารถนา ช่วงนี้แรง เพราะว่าพุธร่วมกับดาวพระศุกร์ พุธกับศุกร์อีกคู่ดูตะกระมักไม่ละเสพสมชมข่าวหวาน ส่วนดาวอาทิตย์ในฐานะอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวภพอริ โคจรเป็นมหาจักรในภพปุตตะ มีทั้งดีและเสีย ที่จะเสียเพราะดาวพุธร่วมนี่แหละ คือดาวพุธพักองศา โคจรวิกลคติต้องการให้ช่วย พุธคือดาวภพอริ อริในที่นี้จะแปลว่าเครดิต แปลว่าที่ปรึกษา แปลว่าผู้หลักผู้ใหญ่ แปลว่าปัญญาในการแก้ปัญหาต่างๆ จะไปเสียเพราะวาจา ระวังเรื่องพวกนี้ไว้นะครับ โดยเฉพาะกับญาติกับคู่ของคนรัก ดาวพุธในฐานะเป็นดาวภพปัตตนิ แหมพูดเรื่องจับปลาสองมือเหยียบเรือสองแคมมาตั้งแต่ต้นก็เพราะว่าเห็นพุธ ถอยหลังพุธในฐานะเป็นดาวแห่งครอบครัว เป็นดาวแห่งความรักคู่ครอง เมื่อถอยหลังในภพปุตตะ บางคนก็จะเรียกคู่ตัวเองว่างี่เง่า เอาแต่ใจเหมือนเด็ก ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นได้นะ แต่เพราะอะไรล่ะ ก็ต้องดูเหตุผล อย่าเพิ่งตัดสินคนโดยเฉพาะคนใกล้ตัวด้วยอารมณ์ตัวเอง หรือด้วยคิดว่าเขาเป็นอย่างนั้น บางทีอาจจะมีปัญหาบางอย่างที่เขาไม่สามารถที่จะบอกได้ การเข้าใจคือจุดเริ่มต้น ในวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม อาทิตย์ย้ายแล้วนะครับ เข้าสู่ราศีสิงห์เป็นเกษตราธิบดี แต่อยู่ภพอริ ภพอริไม่พอ เล็งราหูอีก เรื่องเสียมีเรื่องดีมี ในเรื่องเสียก่อน แนะนำให้แก้ ใครบริจาคเลือดได้ไปบริจาคเลือดนะครับ ใครบริจาคเลือดไม่ได้ ก็แนะนำ บริจาคทรัพย์ หรือ ออกโรงทาน แจกอาหาร อาหารไปช่วยสร้างเลือด ต่อชีวิต เพราะอะไร อาทิตย์เล็งกับพระราหู คู่ศัตรูคู่คราสหนึ่งเดือน สิบเจ็ด สิงหาถึง สิบเจ็ด กันยา จันทร์เข้ามาร่วมประมาณวันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ก็จะเกิดสุริยคราสและจันทรคราส เกิดเงามืดขึ้น พบอริและมรณะ เร่งแก้ไขก่อนที่จะเกิดโรคภัยไข้เจ็บคดีความปัญหาอุปสรรคแก่ตัวเอง หรือแก่ญาติผู้หลักผู้ใหญ่ มันจะมีความสิ้นเปลืองความเสียหายที่คุณจะหลีกเลี่ยงความรับผิดชอบไม่ได้ แก้เคล็ดแก้เคราะห์ไว้ตั้งแต่บัดนี้นะครับ ดูแลตรวจสุขภาพของตัวเอง โดยเฉพาะช่องท้องช่องครรภ์ ผู้ชายก็ไปตรวจสุขภาพอวัยวะเบื้องล่างด้วย เออไม่ใช่ถึงเท้านะ ก็คือสืบเนื่องด้วยอวัยวะเพศ ไตกรวยไตกระเพาะปัสสาวะนะ ไปพิจารณาในส่วนตรงนี้ด้วยนะครับ เมื่อดาวจุดเพศคือพุธโคจรถอยหลังแบบนี้ มันก็อาจจะส่งผลต่ออวัยวะภายใน ป้องกันไว้ก่อน เรื่องกินเรื่องดื่ม เรื่องสุขภาพสำคัญสุด อาหารเป็นทั้งพิษเป็นทั้งยา เป็นยาเมื่อทานถูกต้อง เป็นพิษเมื่อเกินไป ไม่รู้จักพอประมาณ แล้วก็ราหูในฐานะเป็นดาวภพวินาศ เบื้องหลัง ถ้าแปลว่าดีแปลว่าเบื้องหลัง แปลเสียแปลว่าความสิ้นเปลืองความเสียหายค่าใช้จ่าย เดือนนี้โคจรไม่ดี นวาง นวางตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม ถึง ยี่สิบเอ็ด กันยา สองเดือน เป็นนิจในภพสหัชชะ ถ้าร่างกายเราก็หมายความว่าเรื่องอาหารการรับประทานที่ทำให้ร่างกายเคลื่อนที่เคลื่อนไหว ปอดลมหายใจอะไรพวกนี้นะ เกี่ยวข้องหมดนะครับ แล้วก็การไหลเวียนของเลือดโลหิต เพราะเหตุปัจจัยแห่งอาหารการรับประทาน เป็นสำคัญ ดังนั้น ตรวจสุขภาพ ดูแลตัวเอง แล้วถ้าการแก้เคล็ดแก้เคราะห์ ก็บริจาคเลือด เพราะเลือดไปต่อชีวิต โรงพยาบาลบางที่ขาดเลือด แล้วบางท่านบริจาคเลือดไม่ได้ ก็ไปแบ่งปันอาหาร อาหารทำให้เขามีชีวิต สัพเพสัตตาอาหารทิติกา สรรพสัตว์ทั้งหลายมีชีวิตอยู่ได้ เพราะอาหาร การให้อาหารเท่ากับการต่ออายุนะครับ หรือใครจะบริจาคทรัพย์ ช่วยเหลือคนป่วยคนเจ็บคนตาย สถาบันนิติเวชมูลนิธิต่างๆ แก้เคล็ดแก้เคราะห์ เมื่อได้ทำกุศลเหล่านี้แล้ว อย่าลืมแบ่งบุญอุทิศบุญให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลายที่ตัวเองเคยทำร้ายทำลายเขา ขออโหสิกรรมต่อกัน นี่คือการแก้เคล็ดเสริมดวง ส่วนในด้านที่ดี ด้านที่ดีนั้น เมื่ออาทิตย์เข้ามาในภพอริ เล็งกับพระราหูในภพวินาศ สิ่งใดที่ละได้ เช่น ทิฏฐิมานะความยึดมั่นถือมั่น หรืออะไรที่มันไม่ถูกไม่ต้อง สีเทาๆที่ควรละ เป็นช่วงที่จะต้องละ บางท่านไม่ละก็จะมีคดีความ บางท่านไม่ดูแลตัวเองก็จะมีโรคภัยไข้เจ็บ เกิดคราดในดวงชะตา ภพอริและวินาศ ก็จะมีแต่ความเสียหาย และเมื่อเจ็บไข้ได้ป่วยไปแล้วก็เสี่ยงต่อชีวิตมาก เมื่ออาทิตย์ดับ นอกนั้นเนี่ยถือว่าดาวโคจรให้คุณต่อดวงชะตาเป็นอย่างมาก แต่ถ้าใครที่จะแสวงหาโชคลาภวาสนา ลัคนาราศีมีนเนี่ยยังไม่ดีเรื่องการพนันการเสี่ยงโชคสักเท่าไหร่ แต่ใส่ใจเรื่องอื่นจะสำเร็จดีมาก เพราะดวงกำลังขึ้นสุดยอดเลย เรื่องเงินเรื่องทองเรื่องภาระหน้าที่การงานเรื่องการลงทุนเรื่องครอบครัว ลูกหลานบริวารเรื่องของความรัก เรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ต่างถิ่นต่างประเทศเด่นมาก แต่เรื่องของโชคลาภเรื่องของการพนันการเสี่ยงโชค เสาร์ช้าๆหน่อย ถอยหลังหน่อย ก็ยังไม่เหมาะแก่การทุ่มทุนอะไรมาก แต่ถ้าอยากจะเสี่ยงโชคช่วงต้นเดือนเนี่ย อาศัยอังคารคู่ครองคนรักผู้หลักผู้ใหญ่ตามไป